ทุจริตคอร์รัปชันนะฮะในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนี้มีมากมายทุกแวดวงนะฮะในการทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชการเองคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะชี้มูลตัดสินข้าราชการคือปปช.ครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่มีการแต่งตั้งขึ้นโดยคณะรัฐบาลนะครับที่มีการแต่งตั้งขึ้นมาโดยมีสวนะฮะแล้วก็รัฐบาลเป็นคนคัดเลือกสรรหามาในการแต่งตั้งองค์กรอิสระเขาเรียกว่าปปช.ที่มีอำนาจในการสอบสวนไต่สวนข้าราชการที่สอบไปในทางทุจริตแล้วมีการชี้มูลจนเป็นเหตุให้มีคำสั่งไปยังหน่วยงานของภาครัฐต่างๆเองดำเนินการดำเนินคดีนั่นเองซึ่งในนั้นเองก็มีอีกหนึ่งคดีครับที่เป็นคดีที่น่าสนใจมากในกรณีที่ปปช.มีการชี้มูลนะฮะว่าอดีตสสอนุรักษ์เนี่ยมีความผิดนะฮะในเรื่องของคดีตกทรัพย์ ซึ่งมีนายศรีสุวรรณจันยาไปเป็นคนไปยื่น ให้ปปช.มีการตรวจสอบเรื่องนี้แต่กระบวนการในการตรวจสอบ ของปปช.เองเนี่ยรู้สึกจะไวเกินเหตุครับหลังจากที่นายศรีสุวรรณจันยายื่นแค่วันเดียว อีกวันรุ่งขึ้นนะฮะปปช.ก็มีการเรียกสอบนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนมีการชี้มูลให้กับอดีตสสอนุรักษ์เนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะฮะเป็นเรื่องความผิดทางวินัยนั่นเองซึ่งพรุ่งนี้เองทางอดีตสสอนุรักษ์เขามองว่าปปช.ที่มาตั้งคณะกรรมการมาชี้มูลของเขาเองเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับเขาบอกว่าเป็นการที่ ใช้อำนาจโดยพลการโดยเลขาปปช.นาย นิวัฒน์ชัยเองนะครับกับพวกเนี่ยจำนวน10คนเนี่ยเขาบอกว่าใช้อำนาจหน้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าไม่มีการจัดตั้งคณะกรรมการในการไต่สวนแต่คุณก็ ใช้อำนาจโดยพลการในการไต่สวนซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งก็ผิดมาตรา50นะฮะซึ่งพรุ่งนี้นะฮะในส่วนของอดีตสสอนุรักษ์เองจะไปยื่นหนังสือถึง คณะกรรมการปปช.ให้มีการไต่สวนเลขาปปช.นะพร้อมกับพวกในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานไต่สวนโดยมิชอบนะฮะก็ประกอบไปด้วยในส่วนของเลขาปปช.เนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานไต่สวน คดีทุจริตทางการภาคการเมืองนะฮะแล้วก็พนักงานไต่สวนระดับกลางระดับต้นนิติกรรวมไปถึงสำนักบริหารกลางด้วยครับแล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานจำนวน10คนนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังนะฮะว่าอดีตสสอนุรักษ์เนี่ยที่จะไปยื่นในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยเขาจะไปยื่นประเด็นอะไรยังไงบ้างครับ
กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ผมขอแจ้งหมายข่าวพรุ่งนี้ผมจะไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการปปช.ให้ไต่สวนนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.กับพวก10คน เนื่องจากว่า ผมมีหลักฐาน ชัดเจน ในสำนวนคดีว่านายนิวัฒน์ชัยกับพวกนั้นไม่ปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 61 มาตรา 50 แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็ได้จะแจกเอกสารทั้งหมดให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมเรียนว่าเรื่องนี้ ผมจะต้องดำเนินการจนถึงที่สุดเนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องอันตรายที่คนมีหน้าที่และอำนาจนั้นใช้หน้าที่และอำนาจนั้น ไม่เป็นไปตามกฎหมายบัญญัติ และผมเรียนว่าไม่มี ใคร หรือมติใดๆ มีอำนาจ จะไปสั่งให้ เจ้าพนักงานปปช.ละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีผมยืนยันว่าไม่มี ฉะนั้นเรื่องนี้ ชัดเจนว่ามีการกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหายและผมได้ใช้สิทธิ์ ฟ้องศาลทุจริตภาคหนึ่งไปแล้วหากผมไม่มีหลักฐานมั่นคงผมคงไม่กล้า ยื่นฟ้องต่อนายนิวัฒน์ชัยกับพวกแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องที่ เขาอาจจะฟ้องกลับว่าผมฟ้องเท็จได้นะครับฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วผมก็ให้คณะกรรมการปปช.นั้นเนี่ยไต่สวนโดยเร็ว ในขณะไต่สวนก็ขอให้สั่ง นายนิวัฒน์ชัยกับพวกทั้ง10คนหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับเพราะว่าเวลาปปช.เนี่ย ไปมีมูลชี้มูลข้าราชการหรือนักการเมือง ทุกคนที่ถูกชี้มูลก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือออกจากราชการไว้ก่อน อันนั้น แต่ ของนายนิวัฒน์ชัยกับพวก อาจจะยังไม่มีกฎหมายที่จะทำอย่างนั้นได้ แต่อย่างน้อยๆนายนิวัฒน์ชัยกับพวก จะต้องละอายแก่ใจ เกรงกลัวต่อบาปนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากยิ่งกว่าการทุจริตซะอีกเพราะว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดในการไต่สวนข้าราชการและนักการเมืองทั้งประเทศ กลับละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายซะเองนะครับฉะนั้นขอกราบเรียนสื่อมวลชนพรุ่งนี้ผมจะไปยื่นหนังสือที่สำนักงานปปช. 10 โมงเช้า ขอเชิญทุกคนไปร่วมกันแล้วก็ผมจะได้แจกข้อมูลและเอกสารให้ขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับในส่วนของรายละเอียดที่ทางอดีตสสอนุรักษ์ที่จะไปยื่นเอาผิด กับเจ้าพนักงานปปชนะครับบอกว่าจากกรณีที่นายศรีสุวรรณจันยาได้ยื่นเรื่องร้องเรียนว่ามีการตกทรัพย์นายศักดาวิเชียรศิลป์อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยนายนิวัฒน์ชัยใช้อำนาจในการไต่สวนโดยพลการเพราะคณะกรรมการปปชยังไม่มีคำสั่งมอบหมายให้ดำเนินการตามพรบว่าด้วยรัฐธรรมนูญป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 50 วรรค 1นะซึ่งเป็นขั้นตอนที่พนักงานไต่สวนเบื้องต้นจะต้องมีการมอบหมาย จากคณะกรรมการปปชเสียก่อนเพราะการไต่สวนเบื้องต้นถือเป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญและอาจจะมีผลต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลซึ่งจะต้องรวบรวมไว้ในรายงานการไต่สวน เบื้องต้นเพื่อให้ผู้ถูกกล่าวหาตรวจสอบการไต่สวนของคณะกรรมการปปชว่าได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่โดยไม่เป็นภาระแก่บุคคลเกินแก่สมควรแก่เหตุนั่นเอง สำนักงานคณะกรรมการปปชมีหน้าที่อำนาจในการตรวจสอบและการกล่าวหาเจ้าพนักงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนเป็นองค์กรที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีและทุกคนในองค์กรควรมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีความเที่ยงธรรมในการปฏิบัติหน้าที่และต้องมีธรรมาภิบาลในองค์กร ในกรณีที่อดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ให้คณะกรรมการปปช.ซึ่งมีหน้าที่อำนาจในการดำเนินการไต่สวนผู้ใต้บังคับบัญชาที่บกพร่องอย่างร้ายแรงต่อหน้าที่เพราะการกระทำดังกล่าว มีหลักฐานเอกสารในสำนวนชัดเจน อีกทั้งยังเป็นกรณีที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากอดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์จึงขอให้คณะกรรมการปปช.ตั้งคณะกรรมการไต่สวนโดยเร็วและในการไต่สวนนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลซึ่งมีตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ที่เป็นตำแหน่งสูงสุดในฝ่ายพนักงานของเจ้าหน้าที่กับพวก10คนแต่ละคนมีตำแหน่งระดับสูงเป็นที่ยำเกรงในองค์กรอันอาจใช้อิทธิพลที่เป็นผู้บังคับบัญชาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานในสำนวนฉะนั้นเพื่อความโปร่งใส และเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายจึงขอให้คณะกรรมการปปช.มีคำสั่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้ง10คน หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าผลการไต่สวนจะแล้วเสร็จซึ่งอดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงสื่อมวลชนทุกแขนงโดยอดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์จะยื่นหนังสือติดตามเรื่องนี้ ทุกวันจันทร์จนกว่าการไต่สวนจะแล้วเสร็จนะครับนี่คืออันนี้เนื้อหลักใจความที่ทาง ในส่วนของอดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์จะไปยื่นหนังสือให้คณะกรรมการปปช.ให้มีการไต่สวน ในส่วนของเลขาธิการปปช.นะฮะว่าอาจจะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบในการไต่สวนตั้งคณะกรรมการไต่สวนซึ่งไม่มีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนนั่นเองครับซึ่งก็มีทั้งหมด10คนตามรายชื่อที่ได้กล่าวไปนะฮะอย่างไรแล้วนะพรุ่งนี้ก็ทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงก็จะรายงานในส่วนของรายละเอียดในการไปยื่นหนังสือร้องเรียนให้ทางคณะกรรมการปปชนะให้มีการไต่สวนนะฮะเลขาปปชกับพวก10คนครับในรายละเอียดที่ได้กล่าวมาข้างต้นครับนี่คือความเดือดร้อนนะของ ในส่วนของประชาชนนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือขนาดเขาเป็นถึงอดีตสสนะฮะก็ยังถูก ดำเนินการแบบนี้เองซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ปปช.ก็ถือว่าไม่ถูกต้องนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นเองที่ทราบข้อมูลมาในส่วนของอดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์มีการ ฟ้องนะฮะในส่วนของเลขาปปช.ไปเรียบร้อยนะฮะ ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะ มาดูในเรื่องของ แรงงานนะครับท่านผู้ชมครับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา